ไปกันเด้อจูหมอฝัน โอ้ยเด้อโอ้ยเด้อ อย่าเพิ่มล่างเดี๋ยวมาถ่ายหกก่อน มาถ่ายหกด้วย สบายดีทุกคน มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีทุกคนเป็นวันเกิดของเราเองก็เกิดวันที่15เนาะ15ตุลาปี1997ปีนี้ก็ บ่แม่นปีนี้เนาะทุกคนมื้อนี้ก็ครบรอบ24ปีเต็มพอดี ทางล่างนี่ก็สะพร
สบายดีทุกคน
มื้อนี้ไปซื้อ เนื้อเนาะทุกคนเป็นเนื้อหมูสิเอาไปเฮ็ดหมูกระทะกินเพราะว่า มันเป็นเมนูโปรดของสาวๆนั่นแหละ สาวพรสาวลอยสาวขาวแล้วก็ สาวเมเนาะแล้วก็เอื้อยกับน้องสาวก็มักกินคือกัน แต่ว่ามื้อนี้มันทางเปื้อนเอื้อยกับน้องสาวเมื่อก่อนล่ะสาวขาวกับสาวเมอยู่ทางหลังทุกคน ตอนนี้ก็กำลังสิเมื่อเฮือน มาแต่ไปซื้อแล้วทุกคนนั่นก็สิเป็นกุ้งสเปรย์ซื้อกุ้งกับ สิเป็นเนื้อปลา เปื้อนคือจั่งซี้ก็รถหลายคือเก่าเด้อพี่น้องแบบเขาเจ้าเที่ยวไปเที่ยวมาบ่ได้ขาดสาย ป๊าดคนมาแล้วพี่น้องขาวจันผ่านปะ ไปไปไป <laughs>
ขนาดเพลงเก็บมา ล้างมือกูบอกจะให้
ออกนั่นแหละบ่งามเฮานะงามเฮานะ
หมายถึงว่าของเขาผมงาม ให้เตรียมดีค่ะไปก่อน
กระโตก
กระโต
ตีนมันเอาไว้ใส่ตอจิกบ้านเฮาจะออก มันมีเสือก แม่ครัวทั้งหลายทุกคนมื้อนี้
เอาแล้ว บ่หมายถึงว่าอยากเลือกไปอยากกินอะไรกิน
มีแม่ครัวหลายได้มื้อนี้ สาวเมได้กะ
โอ้ย เฮ็ดแต่มื้อวันเกิดไหนก็ซื้อวันเกิดผู้อื่นเขาไห้ก็ได้เฮ็ดผู้เดียวบัด
เอาแล้ว <laughs> อันนี้บ่แม่นแม่ครัวเด้อนี่สาวครัว
งามเนาะชอบเมย์น่ะบ่เห็นลายมือ
ป่าครัว
สาวเมบ่เฮ็ดลายมือและงามเนาะทุกคนเดี๋ยวสิ เบิ่งแก้มเบิ่งแก้ม
ยังก็ไอ้ก็อยู่หัวผ่านขึ้นบ่เนยมาดูแม่
งามเลยทุกคน
สบายดีทุกคน
แต่ว่า
เห็นหน้าฮาซอยบ่อยก็
เห็นอยู่แต่ว่าบ่สู้สาวขาวดอกเหลืองงามนะ
แน่นอน
ตอนนี้หมูกระทะเฮาก็พร้อมเสิร์ฟแล้วเนาะทุกคน
หมูเสิร์ฟหมูเอ้ยบ่แม่นว่าเมียเสิร์ฟหมู
<laughs> ซาวเมนะถนัดอยู่แล้วเรื่องเมนูหมู เรื่องหมูซาวเมว่าซำนี้นะ
คนเห็นก็คือหมูอะ
มีหนักมีนวล
หมูกับหมูกับหมูเป็นตาแพงเนาะแม่เนาะ มาเด้อทุกคน
สบายดีทุกคน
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 ครับสบายดีทุกคน
เป็นอาหารที่ว่า
มาเด้อพี่น้อง
สบายแล้วนะทุกคน
เป็น
สบายอีก
เมนูอาหารที่ว่า เวลามีแบบเขาเอิ้นหยังเกาะ
สบายแล้ว
งาน
งานวันเกิดส่วนหลายสิได้กินกันบ่มีวันเกิดไผบ่ได้กินกันงานเราอื่นบ่มีแล้วทุกคนกันงานอื่นคือขางัวขาหมูไป
เกิด
แต่ว่านี่บ่ได้ขาเราซื้ออยู่ตลาด
บ่ บัดดองน้องอันลอยกับน้องขาวอย่างงั้นเฮ็ดหมูกระทะ
จัดหมูกระทะคนละชุด
ต้องปันไดวะ
เวลาแขกมาแล้วจัดหมูกระทะไผเป็นคนหิวเตา
<laughs> บ่ซื้อเตามาไว้100หน่วย
ลอยหน่วยแล้วก็อันหมูกระทะแล้วลอยสุด
บ่พอ บ่พอ
เจ้าบ่าวน่ะหิวเตาเจ้าสาวน่ะเสริมน้ำซุป
บัดซะร้อย
เก่าผม
<laughs> บัดซะร้อยน่ะเกลียถ่าน
แต่เกือบสนซุป
แค่นั้น
ซะร้อยน่ะเกลียถ่าน
ตลาด
นะเพื่อนแล้วงานเจ้าขาวน่ะซะร้อยน่ะนาน่ะจะคือไปเผาถ่านมานี่
เห็นแต่แก้วเลย บ่พอไอ้ก็ติดหนีถ้าผ่านน่ะกระถึกอยู่ ไม่ติดหนี
มื้อนี้ก็กินหลายคนอยู่เนาะทุกคนส่วนหลายก็สิเป็นทีมงานเฮากับทีมงานเอื้อย
เอาเงินบ่พอ
แต่ว่าบ่เฮาน้อยบ่เห็นมื้อนี้
สบายดีทุกคน
บ่แอก
สบายดีไอ้ก็มาดูสบายดีทุกคน
สบายดีเออ
บ่
สบายดีเยี่ยมมาก
เออลูกมันออก
ตาสบายดีแบบ
ใช่นางจอบไปดิ
เอาเนี่ยน้ำให้เราแน่แอ๊ก
เป็นการทักทายที่แบบเกือบเป็นฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนาะ
ใช่ได้ เอาน้ำก่อนใส่กันนะพี่ เอาน้ำก่อนใส่กัน
ตั้ง
มื้อนี้กับบรรยากาศก็เป็นใจเลยทุกคนเพราะว่ามันเป็น
ไอ้นี่เอาสีลงมา
มื้อที่ว่าพายุ
ตบนี่
เข้ามันก็ฝนตกลิ้นเบิดมื้อเนาะทุกคน
ถ้าการซื้อถามเธอ
มันก็เหมาะกับการนั่งกินอันหมูกระทะแบบ
อันนี้บอก
ตามพิงไฟไปเลยเนาะ
เออโดยแอ๊กโดย
นั่งพิงไฟไปเลย นั่นก็สแปรเนาะทุกคน
สบายดี
มาในสุดโทนสีดำเนาะเป็นตาแพงเป็นตาแพงมื้อนี้ เพิ่นซื้อกุ้ง
มันบอกเป็นตัวแพงมันเซ็กซี่ดัน
ฮะ เซ็กซี่บ่
เออภาษาเขาเอ่ยว่าเซ็กซี่
มา
เซ็กซี่
รถแท็กซี่
เซ็กซี่
รถแท็กซี่เนาะ
อย่ามาหอนคนเซ็กซี่มาหอนคน เอาแต่บนเซ็กซี่แล้วลุยกี่ต้มส่งยังไม่แต่กี่ต้มเลย
ไอ้กระดิขึ้นมานั่งค่ะเอาลงนะไม่ได้ขานะ
คือกัน
แน่เนาะทุกคน
เอาลงไปไหวจ้ะ
อันนี้สิเป็น หมู
หาซื้อ
แล้วก็
เอาไม้นะมา
กุ้ง มื้อนี้มีแต่สองอย่างแหละทุกคนแล้วก็เห็ดเข็ม
ไอ้ก็ ก็เอามูแล้วปิ่นมาใส่ไอ้นี้
แล้วก็อันนี้
กุ้งนะ2 โลทุกคน
ผัก กุ้ง2 โลเนาะ
กุ้ง 2 โล
แต่หมู3โลพี่น้องมื้อนี้แต่ว่าเฮาบ่ได้ซอยเบิดเนาะ
ที่บอก 2 โลบ่หลาย2 โลโลละเท่าไหร่วะโล200เท่ากับไป60เนาะ แพง
3 โลพอดี
กุ้งแพงบ่
แพง
แพงกว่าเดี๋ยวน้อยเนาะ
แต่ว่ามีอ้ายหนึ่งคนบอกว่าให้ซื้อกุ้งมาให้ทีมงานกินเนาะขอบคุณอ้ายคนหลายๆเนาะที่สนับสนุนทีมงานน้องๆเราหลายคนซื้อกุ้ง
อ๋อ แล้วก็ขอบใจน้องชายเนาะทางอันเกาหลีที่ว่า
บ่
สนับสนุนหมูกระทะ
โอ้
ให้ทีมงานเฮาได้กินมื้อนี้เนาะทุกคนได้ฉลอง
ก็ให้เจ้าภาพจงเจริญ
เจ้าภาพจงเจริญเนาะ
คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองก็อยู่ดีมีแฮงนะทุกคน
คิดหยังสมปรารถนาหยังก็ขอให้สมหวัง
แล้วก็เบิดทุกคนนะเบิดทุกคนพี่น้อง
ในทุกสิ่ง
FC น่ะ
ที่ปรารถนาเนาะ <laughs> และก็เบิดทุกคนเนาะที่ว่าสนับสนุนที่ว่าเบิ่งคลิปแล้วก็
ยังบ่ทันน่ะเบิดดอกสิเบิ่งเรื่อยๆอยู่ดอก
<laughs> ที่สนับสนุนเบิ่งคลิปแล้วก็ให้กำลังใจอันทีมงานเฮามาโดยตลอดเนาะทุกคนถ้าบ่มีพี่น้องเฮาก็สิบ่มีเงินซื้อหมูกระทะกิน
พี่น้อง แม่น แล้วก็ทีมงานเฮาก็ตอนนี้ก็แบบแทบสิกินหมูดิบเนาะทุกคน
แมนควม
หิว
บ่เพราะว่าเฮากินหมูกระทะนะ
มันเห็ดมันเมื่อย
รอบแรกคือแบบเป็นรอบที่แบบจังซี่แบบเขาเอิ้นหยังก็กินควายกินงัวอะไรเป็นโตเลยนะทุกคนแต่ว่ารอบประมาณสักพักหนึ่งสิเป็นรอบที่ว่า
ชุนมุนบ่ สิคีบให้กัน
หนาเหี่ยว
คีบให้กันพร้อม
หนาเหี่ยวแล้วตอนนี้นะเพราะว่ายังไฟไหม้
เมื่อยบ่ ก็เดี๋ยวว่าเมื่อยเฮ็ดกิน
แต่ว่าผู้ใดที่มักกินน้ำอัดลมเนี่ยเขาสิอิ่มก่อนเนาะแต่ว่าหลักบ่กินเนาะทุกคนก็สิอิ่มทีหลังสิได้กินหลายกว่าหมู่
น่ามักกินแต่น้ำเขียว
เนี่ยน้ำอัดลมบ่เชื่อกินบ่แม่ อ๋อลมพัดมาพุ่งอู่อู่เลย
งานลงเตียง งานลงเตียง
อาจสิแพ้เนาะผู้ใดเป็นโรคกระเพาะ
โอ้เสือขาวเป็นยังเกาะ
ผู้ใดเป็นโรคกระเพาะกินน้ำอัดลมบ่ได้
ใครมันมากินแล้วค่ะ ข้าวก็เป็นเหมือนกัน
เอาไปตุ๋ยที่อันเอาถ้วยมาเลยพี่
กินเลย
ตุ๋ยตุ๋ยนะ
สาวเมย์เปิดก่อนแหละทุกคนสาวเมย์เป็นทางแม่ครัวเนาะมื้อนี้แต่ว่าก็หลายคนอยู่แม่ครัวแต่ว่าสาวเมย์เป็นผู้ซอยซีนมื้อนี้
สเปครัวหมู
<laughs>
สาวกับสลอยเป็นคนคั่วกุ้ง
เขาเจ้าเห็น
สาวแฟกับสาวพรคั่วผักสาวขาวกับคั่วเห็ดเข็มทองบ่
เฮาก็บ่แอกครัวโฮงซีอีพอบ่แล้วซ้ำ
ข้าวคั่วหมายถึง พ่อครัวแม่ครัวเห็ดน้ำกิน
บ่ฮอดปีซ้ำเนาะโฮงซีก็หมุนก่อนเลย
มาถึงหมดแล้วพี่มัน
เดี๋ยวมากินนำกันทุกคน
บ่น้ำจิ้ม
มื้อนี้บ่ได้ไปตกปลาแล้วทุกคนมื้อนี้หยุด
เด่นไปนั่งข้างๆนะเอมี่นะพอ
ทำบาปเนาะแล้วก็มา
ทางออกมา
จัดงานเลี้ยงฉลองวันเกิดเฮาเอง
เขาก็ดึงกลับมา
มาเด้อทุกคน
ปีนี้ก็ ครบ24ปีเต็มในมื้อนี้เนาะทุกคน
เถาเนาะพี่น้องเถาเนาะ
เถาแล้วเถากับวันเถาไอ้ก็
เริ่มเฒ่าเข้าไปปีละเทื่อละเทื่อละเอ้ยปีละ
นาก็เริ่มเหี่ยวแล้ว
<laughs> ปีละปีปีละปีปีหน้า
เอาใจดิ
ก็เครื่อง50ไปแล้วทุกคน
นั่นดิมาเอาถ้วยมาเอาดูครับ
เช้านี้ก็ซื้อ
ได้กว่า
ขนมฮอนไปย้ายให้นักเรียน
เอาจากแล้ว
ว่าอยู่ไอ้ก็ซื้อมาวันก็ได้ให้เขากิน
บอกเขาเจ้าว่า <laughs> บอกเขาว่าวันเกิดอาจารย์อาจารย์เลี้ยง
ถ้วยเบิดละ
ขนมผุละ 3ก้อน
ไปเอาไปทำ
นี่ไงสวยยังไงพี่
หน้าตาเป็นตากินอยู่เลยทุกคน
มันใหม่อะไรนะเบิ่ง
กินดูหลายกันในงานเฮานี่ใกล้สิได้เปิดร้านหมูกระทะได้แล้วนี่นะ
ไผ่ปีกนะซุ
แม่ปิ่งนะใหม่เบิดหยัง
เอามาให้เฮาเอ้ยมั้ย
บ่มักคันผู้ใดบ่กินปิ่งอย่าปิ่งก็อย่าเลยเวลาปิ่งแล้วน้ำมันดำมันย่อยลง
เอาผิดเอาแต่อันเดียว
มันเป็นเนาะ
ทั้งฝุ่นน่ะควันทุกคน ก็จะเผาถ่าน
สั่งแก้วน้ำเคี้ยวเลยเด้
น้องเกียว
เอามาเตียงไง เดี๋ยวคือมันจะเอามาขาย
พุทธ
เขาจะบอกเดี๋ยวเอาก่อนน้อย
ใส่เบ็ดกบน้ำมันอยู่เนาะความสลาดน่ะบ่ค่อยมีปานใด
มันมีสมองก่อน
ว่าหยอกซื่อๆเด้อจักหน่อยเพราะว่ามาว่าให้สาวพรข่อยมาว่าให้สาวพรข่อยบ่ได้เด้
แต่คนสลาดนะครับปากแต่คนโง่นะครับปาก
ขอโทษขอโทษ
เงียบขนาดนี้
ขอโทษ
แล้วก่อนใหญ่แล้วก็ไหมลองเลยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาแล้ว
แกแล้วมาขี่มันเก่า
จะหน่อยก็มีคนมาขอเขียนใบคำห้องมาขอกินน้ำเฮาได้เนี่ย
ไป
ฮะ
เอาไปเดินไปเอาบอกกุ้งทำ
เอาบ่
กุ้งบ่ เอาบอกกุ้ง ชุกแล้วชุกแล้ว
กูได้เอาแล้วเอ้ยเม
เอาบ่
ตั้ง500เนี่ยเอ้ยเม
ของเอาใหญ่
กินประมาณ3 ชั่วโมงเนาะทุกคนหลังจากกินแล้วก็
กูหัวแปะตัวจะบอก
มันสิมีเทคนิควิธีอันเฮ็ดให้มันย่อยเนาะ
เต้นได้ไหม
เดี๋ยวกูหัวเด้อ
เต้นเต้นเต้น
สาวขาว สาวลอยสาวแปรเพิ่นก็ยืนให้มันย่อย
ท้องบ่ใหญ่เบิ้งคนท้องใหญ่
เอาบ่กินหลบ
กินหลายแล้วอยู่ยากแล้วยืนเอาเนาะ
แหนท้องมันนั่งไม่ได้ ตาย
แหนนท้องตอนกินนะมันแสบกินเอากินเอาเพราะว่าหมูกระทะน่ะมันเป็นอาหารที่ว่าไม่ยิ่งหรือว่าสาวๆทุกคนมักที่สุดเฉพาะอยู่แถวบ้านเฮาดอก
กินจนแหนท้องจนไปบ่ได้
ก็บ่ได้รวมๆหมูกระทะแล้วก็พวกตำเนาะสไลด์อัน
มันแซ่บ
สด
ผู้สาวมักกินแถวบ้านเฮา
แกงหน่อไม้
ไป
แกงหน่อไม้ยังว่าอัน <laughs> มันเป็นอาหารอัน
ขึ้นบ้าน
อาหารพื้นบ้านอยู่แล้ว
สิ้นหมูสดบีบมะนาวซุก
นี่แหละทุกคนสุดยอดแล้วหมูกระทะนะ
ยังไงวะ
สาวพรก็นั่งตีนค่อยๆแรกๆก็หาวอยู่ <laughs> บิดกระโตก็บ่ได้มาเบิ่งสาวเมย์นั่งจนเจ็บแล้วบัดนี้ <laughs> นั่งจนเจ็บ
จนบติ้งเดี๋ยวนี้นะ
เอาก็ยังว่ามันลูกบ่ได้ก็ยังว่าอยู่
แหนทองแห้ง
ยังเงิดแม่งเนาะเขากินกลับไปได้จังได้เฮาน่ะยาแต่เฮิงเลย <laughs> เอื้อยก็ไปแต่โดนเลยทุกคน ไปหาเกลืออันปลา
กินบ่ได้หักคืน
กระเทินได้กินแล้วบ่ดนๆมีเทื่อหนึง
บ่
อันได้กินแบบกลางคืนดึกๆมาแบบหิวอีก
จงให้เด้ผมมากำลังกินสิเนาะไอ
อ๋อจงไว้เบาเอก
้
จงไว้หายพานจงไว้หายพานปลา
คุณสิกินบ่บ่แน่เดี๋ยวลงให้ยังจ้ะ
บ่เรือ
กินไปกินมากะเบิดนะทุกคน
สิสั่งบ่เรือสิว่า
เป็นเสือกับบ่อิ่ม
อย่าแต่เชื่อแล้วกินเฮาบ่อีก
<laughs> ว่าเป็นขนาด ว่าเป็นขนาดเนาะคนบ่ได้ไปโรงเรียนนี่นะ
แก้ว
เขาไปขอรับจ้างไอ้ก็
ไปเกี่ยวกับรับจ้าง
เยอะรับจ้าง
ไปสอนเด็กหน่อยสาวนี่ทุกคนแบบนักเรียนขาดประมาณ10 11คนนี่แหละ ถามว่าเขาเจ้าไปใช้เบิด มีผู้หนึ่งย่างมาตอบลูกตอบว่าเขาเจ้าไปเกี่ยวเขาเบิดอาจารย์ <laughs> เกี่ยวเขารับจ้าง <laughs> ฟังแล้วน้ำตาก็อยากไหลจะคือว่าเกี่ยวเขารับจ้างอันซื้อน้ำมันรถมาเฮียน ที่แท้แล้วสิได้เกี่ยวเขารับจ้างก็มานอนเล่นเกมนี่นะ
มันตกแล้วมันหนาวมันนะก็
ฝนตกแล้วมันหนาวอ่ะ
บ่ได้บ่ได้ คู่นั้นคุณ
วันโดกยังจะไปเกี่ยวกับรับจ้าง
เอาผง
มักกรบ่เห็นเนาะมื้อนี้เนาะ
เล่นโทรศัพท์ผู้สาว
ป๊าดเท่ากินแก่ยาวอีหลีมีฮอดผู้บ่าวสองคนมากินนำ <laughs> รุ่นน้องในบ้านเตะบานนำกัน แม่บกรก็มาทุกคน เหลื่อมตาบ่จักหมอน้อยๆนี่ฮะ <laughs> ตอบคำ อันนี้ก็เอื้อย พี่น้องทางอีพ่อพี่น้องย่าพี่น้องทางย่าเนาะ
ของหนึ่งมาเลยเนาะ
มีแต่เจมีแต่เจอุ้มอิ่มบ่ได้มาเนาะ
เชื่อนำมืออื่นมือมันบ่ได้
บ่เป็นหยังดอก
บ่หายสั่งมาเลยวัน
ของขวัญอ้ายน้ำตาสิไหลแล้วหนองสั่งของขวัญให้
ปลาตัวกินเค้กขนาด ตอนแรกนะ <laughs> ตอนแรกนะบ่ให้ซุเพิ่นซื้อเค้กนะทุกคนแต่ว่า
ก็อยากกินเนาะก็อยาก
ก็จะกินแน่แต่ก็อยากเซอร์ไพรส์เฮาแน่
มันยังไงแม่ซู
เอาบ่
มันจะบ่เสียบคอตายไป
เอาบ่
กินรส
ปลาเลย
ไปกินแถว
ไม่ได้ค่ะ
ทุบตุ่มเขานายก็
เอื้อย เอื้อยกับน้องสาวเนาะให้เงินคนละ 1,000
บ่ทุบแม่ก็เสียบจูบปีน้ำมาเลยเนาะ
เอื้อยกับสาวแปร ให้คนละพัน
คือบอกนั้นนะจะน้อยเปิดมาแล้วมีหิแวนด้วยเนี่ย
เอาไห้กับเว้ยยังเราทุกคนเลยไปซื้อยาเวท
สื่ออะไรมา ผู้บ่าวผู้สาวอะไรนะ
ฮะ
ชื่อยาเวท
ให้พอได้ไปซื้อยาเบ็ด
หมดแล้วลายหมดเรือน
<laughs>
ถ้าผู้บ่าวผู้สาวสะพายแล้วมีแวน
เอ้
นี่มันจะมีโมเมนต์ตรงนี้ดิ
ย เนาะเนาะ
แสดงว่าเคยมีไอ้ก็อะ
ฮะ วาง บ่เขา วางละสายนะ
ถามว่าเงินถึงเลขกว่าเขา
มา
เออก็ถึงเลยแหละ
วางละสายนะ
เอารถเอารถกันดีได้เงิน
แถวยังก็เป็นนะ
สื่อเนี่ยเบ็ดยังบ่ได้
เหยาเบ็ดโอ้ไม่ซื้อเหยาเบ็ด
มันกินเค้กเด้ มันคือสีหลายแต่เค้ก
60,000 ห่วยเฮาดัดฟัน
เค้กมันมีแต่ครีมเนาะครีมแบบเป็นสี
จะกินอันนี้
มันเป็นยัง
ฉันก็ให้บอลจะบัตรหนึ่ง
ดัดฟัน
อย่ากินหลายสีนะกินแต่อันสีเขียว
อ่ะดัดฟัน
อันนี้มันเป็นสีอัน
ไอ้เอาไปซื้อเนี่ยเบ็ดปะ
สีอาหาร
เนี่ยเบ็ดปะ10 อัน
สีอาหารมันสีอาหาร
อ่ะ
บ่วงก็คืออยากตายนะโอ้ยแอบก่อนนะ
จุ่มอะไร
เดี๋ยว
มันอิ่มแห้งอันนี้นะ
สลัดพี่น้องเรียงง่าย
ไอ้บอลกระตุ้นหนึ่งกระตุ้นหนึ่งอันนี้มา
ท่านถึงชื่อว่าขนมเค้กเลยโน่
<laughs>
กินแต่เค้กอันช็อกโกแลตไม่หนึ่งแต่ว่าอันนี้กินมาแล้ว
ซาเมจนปุ้งมื้อนี้
ไปให้แปะล่างตีทำนะ
บุกมาแต่ได้มาก็
เอ๊ะอืม
มามันสินะเป็นซิวแม่คือพ่อไอ้แปะ
บลินบลินบลิน
ถืออะไรไปเห็นฮะผมมึงอ่ะ
<laughs> ยังก็เห็ดหนาลิงหนาลายเนาะนี่บัดนี้
ต้องไอ้ลายหนึ่ง
ระวังเลยมัน
อย่ายอมแปะอย่ายอมไปแล้วไปแล้วดูไปแม่ไปเจ้าไปแม่
<laughs> ผู้ได้เห็ด
ใคร
อีขาวอันนี้ ตายแล้วหยอกกันนะ
เพื่อนเป็นคือไปแล้วนี่
มันยังเหลือคือปีแล้วนี่ปีนี้ก็ขึ้นกับปีแล้วเนี่ยแล้วเอา
ไปแล้วหายยังไปแล้วเลย
ยศ ยศจะหัวอีร้อยด้วย ยศจะหัวอีสาวด้วยร้อย ไว้เอื้อยจะหายดอกพันหนึ่ง
เออมาแล้วถ้าเขาจะแก่ใช่ไหม
พันกีบ
ไปสิบัตร เดี๋ยวมาใส่กูเลย
ไปกันเด้อสูหมอขำ คือหลินกันปานนี่บ่บ่ บ่ไหวน้ำเชื่อเลย ไหวบ่ไหว คนหญิงก็เห็นนั่นนี่นะ
ให้ไปจะมาจุ
เกือบก็จะใส่กิ่งเดียวเลยนะ โอ้ยเด้อโอ้ยเด้อ อย่าเพิ่มล่างเดี๋ยวมาถ่ายหกก่อน มาถ่ายหกมึงด้วย
โจ้ยมีมาทานเปิดโจ้
พอแล้วโอ้บอกแก้วไม่ใช่เก็บอยู่
บอยมีมาทาน
มันสักออกอยู่ว่าละเสือนี่นะมึงดู
ฮะน้าใส่ข้างในยา
นี่คือคนบราซิล สองคนนี่ก็มาหน่อยหนากันเอาพอมันจะถือคมตากัน พูดได้อีก
เพราะไม่อยู่อย่างว่า
เล่นกันโหดโพด
มันติด แล้วพอแฮนก็เกินใส่ไม่ได้
บอสอันซิลินเพื่อสงกรานต์อันย่ำแรกเลยบ่นี่นะ
สงกรานต์เล่นแปลกยังพอคืออยู่อันนี้เคสแล้ว ช่วยวางแผนก่อน
พี่พอ
มาอย่างว่าแต่ฮุบอันนี้ถึกได้
ยังไง
นะนะ
เดือดร้อน อะไรมาด้วยมันมีแต่เตรียมความต้องจำ
ไปตัวแทงกันนักคือโมโหแทงกันนี่
อะไรแก
มึงดูนะ
ไก่
โหดเนาะสลัดกันช่วงนี้มีเมกามาทุกคนโอเคช่วงนี้เรียบร้อยมันเล่นกันเองไง
นี่คือสาวอินเดียนี่เนาะ
เขาเล่นซีสงกรานต์เดีย
นี่คือ
ละหมดเลย
ไปเชียร์บราซิล
เสีย เหมือนดูสะพอน
เพิ่นประกาศสูนะเพิ่นเหรียญหมู่เด้
เมีย
มันไม่คนเริ่มก่อนนะ
เมื่อบอกขี่รถมาน้ำขี่รถมาน้ำทางนะพากันอันลี่นะด้วยเขาเห็นเขายาน
เป็นดาวด้วยไป
เขาเห็นแล้วก็บริวารยังไงก็ถีบรถตลอดกระตื้อ
ตายนะคือ
ม่วนเซ้ยวันนี้นะ
ป้าทุก
ก็เลยนะ
เขาเห็นก็จะขาเขาแม่ก็
เอาไว้เอาไว้
ยังหมดเละโอ้โห มีดได้นี่นะมีดได้นี่ อีร้อยจีหายแล้วอีร้อย
ใจมาได้
เอาพอ พอดังแล้ว
เรื่องไก่บ้านเรื่องไก่บ้าน
ไปบอก
มาเอาไปบอกไม่อยากมาหายมาจากช่วง เนี่ย ก็แกนอนไหม
แล้วถ่ายแล้วบ๊ายบาย ถ่ายแล้วโทรศัพท์นะ
เอาอำลาพาจากแล้วทุกคนเอาลุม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 
ไอ้เมย์
เบิ่งไอ้ก้อนโทรศัพท์กับโทรศัพท์
กระเป๋ามึงน่ะ
มาอะไรเรียก
เมื่อ จะลอยมาสิไร
แม่แม่ร้อยนั่งลงด้วยมาเรียกกันด้วย นี่นะมาเลยกินเค้กนะ
อะไรมันปิดรถไปได้เลยนะ
ไอเมฆครับไม่ได้ชุกกัน
ว่าไม่อยากเค้กถือกูเนาะเอาละแม่ครับบอกครับแล้วก็สิท่าหนาไม่เติมอยู่
เออทำไมคะจ้ะ
เอาคือจ้องไว้คือจ้องไว้คนนี้นะ
ร้อย
เอ้ยบ่ได้ดอก
เมื่อเห็ดที่หวานถนนมันเลื่อนละกอดเด้อกอด
อีตุ้ยกับเมื่อกับบอกอะไร
โอ้ยลื่น
เด้อ
ตัวไหนจะท้าจะกูหนาก็สิเป็นชิวนะ
ไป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 ตุ้ยกัน
ไปท้าจะกูระวังระวังเลย
เม
ฮะ
ให้เขาท่าชนะ
โอ้ยย่านเลยแม่
โอ้ย โอ้ยจะหายขี้ใส่เลย
เอาคือสิบ่ได้เมื่อง่ายดอกเนาะ
แต่ยังแค่
โอ้ยอย่าบ่ต้องเป็นห่วงเฮาดอก
บ่แล้วมาเอา
ให้ร้อยมาเอาให้เขามาเอาเด้อ
เออไป
เอาเดินทางกลับแล้วเนาะ
เมื่อเอาไป
ขอบใจหลายๆเด้อโชคดีปลอดภัยเบิดทุกคน
จ้าจ้าจ้า
ไปไปโทรศัพท์กูเนี่ย
อย่าซุนอย่าซุนอย่าซุน
เมื่อก่อนทุกคน
เมื่อกันเดินทุกคน
คนต้องจำสุดท้าย
มาเอาเลยเด้อ
เอาความทรงจำสุดท้ายมาใส่
โอเค ไปเลย โอ้ยมึง หลาบเนี่ยประมาณ
รถเต็ม รถเต็ม
<coughs>
บ้าแบบก็
เบิดแล้วทุกคนงานเลี้ยงก็ย่อมมีวันเลิกลาเนาะขอบใจทุกคนเนาะที่ว่าเข้ามาอวยพรวันเกิดแล้วก็ขอบใจทุกคนเนาะที่ว่าเป็นเจ้าภาพในงานวันเกิดของเราในมื้อนี้เนาะทุกคนขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีแล้วก็มีความสุขเบิดทุกคนเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย
เป็นน้ำหนีบ่ป่ะ บ้าอ้าว